สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะแล้ววันนี้นะฮะ เราก็นะครับเดินทางมานะฮะที่ประเทศมาเลเซียนะครับรัฐปีนังนะครับ ซึ่งถือว่าเนี้ยวันนี้ในจังหวัดสมุทรปราการของเรานะฮะโดยการนะฮะนำทีมนะครับของท่านพูนผลสวเหม นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะฮะได้นำทีมมาทำการแข่งขัน PSC International 2014 นะครับซึ่งถือว่าเขาจัดมาเป็นประมาณ15ครั้งที่ 15 แล้วนะฮะแต่ในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้รับสนับสนุนนะจากท่านพูนผลสวเหม นะครับนายกสมาคมกีฬาสมุทรปราการและเดี๋ยวเรานะครับก็ จะมานะฮะถามท่านดูนะฮะในความรู้สึกสำหรับการ นะแข่งขันในครั้งนี้ว่าผ่านทีมมาท่านมีความรู้สึกอย่างไรและมีความตั้งหมายอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญพบกับท่านพูนผลสวเหมนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการได้เลยครับ
ส่วนทีมของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า master นั้น นะครับ เราเข้าถึงรอบ final ซึ่งชิงกับทีมไทยกับไทยด้วยกันนะครับ เราก็ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ ถึงเราจะ โดนเขา1-0นะ แต่ว่าสมุทรปราการก็ เป็นที่ยอมรับของ ทางปีนังทั้งหมดนะครับผมคิดว่า ทีมทั้งหมดที่มาร่วม 40-50 ทีมเนี่ยไม่มีทีมไหนไม่รู้จักชื่อสมุทรปราการ นะครับในการทำทีมที่มาในต่างประเทศนั้นผมคิดว่าเรามีความจำเป็นนะที่จะต้องทำ ในบ้านเรานะครับให้มีผลงานให้มีการกระเตื้องในรุ่นที่อายุ 35 ขึ้นให้มีการออกกำลังให้มีการ มาอยู่ร่วมกันมาสังสรรค์กันนะฮะใน วันเสาร์อาทิตย์อย่างเช่นกีฬาที่เขาจัดครั้งนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกๆท่านนั้นนะได้ดูเทป แล้วก็ได้ดู ความสนุกสนานของการจัดงานของเขาที่ปีนังนะครับในปีหน้านะผมคงจะจัดงานอย่างเดียวกันโดยของบจากท่านนายกอบจคุณชนสวัสดิ์นะครับจะจัดงานเช่นเดียวกันแล้วก็คงจะเป็นการเชิญก่อน นะครับก็ต้องขอ ขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ ที่มาในวันนี้แล้วก็อายุก็เยอะนะฮะแต่ว่าฟิตอยู่นะครับก็ตัวผมเองนั้นนะฮะสนุกมากนะครับอยากจะจัดกีฬาดีๆอย่างนี้ให้กับชาวสมุทรปราการได้เห็นให้กับคนที่มีอายุเยอะๆได้ดูนะครับเป็นการสนุกมากแล้วก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ สุขภาพที่ดีก็คือธรรมชาติที่ดีธรรมชาติที่ดีนั้นทำให้สุขภาพดีแน่นอนขอบคุณครับ
ครับปีนี้ทางทีมสมุทรปราการ เอฟซี นะครับก็ได้มาแข่งรายการ PSC International Soccer Cup นะครับครั้งที่ 15 ก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากนะครับแล้วผลการแข่งขันของเราก็เป็นที่น่าพอใจนะครับรุ่นใหญ่ของเราก็ได้รองแชมป์นะครับแล้วก็คิดว่าการแข่งขันนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่เราจะกลับมา แก้ไขจุดบกพร่องนะครับเราคิดว่าปีหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้ครับครับก็ฝากถึงเยาวชนนะครับที่รักในกีฬานะครับฟุตบอลเป็นกีฬาที่สามารถช่วยให้เยาวชนนะครับสามารถเล่นกีฬาแล้วก็ต่อต้านยาเสพติดได้นะครับก็ยังไงก็ฝากน้องๆนะครับเล่นกีฬาฟุตบอลกันเยอะๆนะครับครับ
สวัสดีครับ ผมธนพลอัศวเหม ผมอยากชวนเพื่อนๆมาร่วมเล่นกีฬาฟุตบอลกันครับ ขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับเราก็ เดินทางมาถึงนะฮะสำหรับ วันปิดสนามการแข่งขันฟุตบอล7คนในครั้งนี้นะฮะ และในปีนี้นะฮะถือว่านะครับจังหวัดสมุทรปราการของเรานะฮะก็สามารถนะฮะสร้างความประทับใจและสร้าง ความสำเร็จนะครับไประดับหนึ่งนะฮะ ในการที่สามารถนะครับ รองแชมป์นะครับรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะฮะในวงการฟุตบอลในจังหวัดสมุทรปราการ ของเรานะฮะซึ่งถือว่านะครับปีนี้เราเป็นตัวแทน นะครับถือว่าเป็นตัวแทนทีมชาติเลยนะครับแต่มาในนามของ สมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยมีท่านพูนผลสวเหมนะฮะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะฮะเป็นผู้สนับสนุนทั้งหมดและก็มาทำการแข่งขันที่นี่นะครับและวันนี้นะ ท่านก็เลยบอกฝากเรามาว่า ในครั้งนี้นะเราจะทำรูปแบบของเขาไปนะฮะเพื่อจะไปพับศักยภาพนะครับของกีฬาบ้านเรานะครับให้ทัดเทียมของเขานะฮะและเพื่อจะ สานฝันให้กับบ้านเรานะครับให้อยู่สู่อินเตอร์ให้ได้และวันนี้นะสำหรับในปีนี้นะครับผม สิริสุขปานุ่นนะครับ ผู้สื่อข่าวนอกสนามนะครับก็ต้องขอลานะพ่อแม่พี่น้องนะทุกท่านไปก่อนเราพบกันใหม่ในปีหน้า 2015 สวัสดีครับ